이 발차의 경우 창밖의 벌금이 부과될 수 있습니다. 모두의 안전과 쾌적한 환경을 위해 규칙을 지켜주시기 바랍니다. 또한 열차가 시선을 통과하거나 승강장에 방차 있을 때는 열차 내 화장실 사용을 삼가해 주십시오. 시청해 주심을 위한 별도의 감사드립니다。ご注意ください。まもなく列車がホームに到着いたします。安全のため、列車に十分ご注意ください。配線の内側に下がってお待ちください。
ก่อนที่รถไฟจะเข้ามาสู่สถานีแห่งนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะฮะ ตอนนี้เวลา 10 โมงกับ 33 นาที อีกครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ รถไฟจะเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู บรรยากาศนะครับ แถวๆตลาดแม่กลองนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ตลาดแม่กลองทุกๆวันนะครับ ทุกช่วง เวลาที่รถไฟเข้าสู่สถานีนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เข้ามา เพื่อรับชมบรรยากาศของตลาดแม่กลองทุกวันนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ทุกวันเยอะมากทุกคน เนี่ยครับผลไม้ก็มีนะครับ นักท่องเที่ยวบางคนนะครับ ก็เริ่มจะเตรียมตัวสแตนบายหาที่นั่งนะครับ เพื่อจะได้รับชมบรรยากาศที่รถไฟเคลื่อนเข้ามาสู่ สถานีแห่งนี้นะครับ เยอะมาก ดู โอ้โหอันนี้เป็นของฝากนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจาก กะลามะพร้าวนะครับผม ตลาดแม่กลองนะครับ ของถูกมาก มะพร้าวลูกละ20 บาทนะครับทุกคน นี่ครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศช่วงก่อนที่รถไฟจะเข้ามาสู่ชานชาลาสู่สถานีแม่กลองนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ตอนนี้ 10 โมงกับ 37 นาทีแล้วนะครับทุกคน รถไฟขบวนที่จะเข้ามาก็ รถไฟมาจากสถานีบ้านแหลมนะครับ มาจากต้นทางสถานีบ้านแหลมนะครับ มา ถึงตรงนี้ 11 โมง 10 นาทีพอดีพอดีนะครับทุกคน ทุกวันนะครับ รถไฟจะมี3ขบวนนะครับ3เวลาที่รถไฟเข้ามาสู่ชานชาลาสู่สถานีแห่งนี้นะครับ รอบแรกนะครับ 8:30 นเนาะทุกคน รอบ2นี่คือรอบ2ของวันนี้นะฮะ 11:10 นนะครับ รอบ3บ่าย 2นะครับบ่าย 2:30นะครับผม แล้วก็ จอดอยู่ชั่วโมงหนึ่งบ่าย 3:30ก็เคลื่อนตัวเคลื่อนขบวนไปที่ ชานชาลาเคลื่อนตัวไปที่สถานี รถไฟบ้านแหลมนะครับ วันหนึ่งนะครับก็จะมี3ขบวนรถไฟนะครับ ไปและกลับก็6เที่ยว เดินรถนะครับผม นี่ครับ ของฝากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เยอะมากครับมีลูกค้า ซื้อยาดมยาลมยาหม่อง ขนมนะครับ ขนมหวานทุกสิ่งทุกอย่างของฝากเยอะแยะมากมายครับผมทุกคน นะครับน้ำปั่น15 บาทครับผมทุกคน ปลาทูสดนะของสดของขายเยอะมาก นี่ครับ ไอศครีมมะพร้าว ปลาทูมันแพ็คละ100 บาท ปลาสดนะครับปลานิลนะครับ นี่นะครับรถไฟก็จะมาสุดที่สถานีแม่กลองแห่งนี้นะครับ จะหยุดอยู่ประมาณ20 นาทีนะครับทุกคน
请站在红线后方，请站在红线后方。
โฆษกสถานี รถไฟแห่งนี้นะครับก็จะแจ้งเตือนเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาไทยเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับและก็เป็นภาษาจีนนะครับ เพราะว่า รถไฟ ตลาดรถไฟแห่งนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวหลากหลายนะครับที่เข้ามาเที่ยวชม
停放在台词以保持清洁清洁合作。
ตลาดแห่งนี้นะครับทุกวันนะครับก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคน
来自县公府的城市祝福泰国国家铁路局旅游警察局热线1155。 주의해 주십시오. 열차가 곧 광장에 들어옵니다. 안전을 위해 열차에 유의해 주시기 바랍니다. 식당 좌석은 선지로 물러가 주십시오. 앉으실 분은 선지에 서 주시기 바랍니다. 이 역은 균형 입금지구역입니다. 이 발리트레온 선박의 바로 보관될 수 있습니다. 모두의 안전과 쾌적한 환경을 위해 규칙을 지켜주시기 바랍니다. 또한 열차가 시장을 통과하거나 승강장에 강사 있을 땐 열차 내 화장실 사용을 삼가주십시오. 시청자 유지를 위한 협조에 감사드립니다.
ใน
ご注意ください。
บรรยากาศที่
まもなく列車がホームに到着いたします。
สถานีรถไฟแม่กลองนะปัจจุบันนี้ก็
安全のため、列車に十分ご注意ください。
ประมาณนี้เลยครับทุกคนครับ นักท่องเที่ยวเยอะมาก
赤い線の内側に下がってお立ちください。必ず赤い線の後ろにお立ちください。
ยิ่งใกล้เวลานะครับ ความโกลาหลก็ยิ่งจะเกิดขึ้นนะครับผมทุกคน
当駅は禁煙禁酒エリアです。
ดู
違反者には最大5000バートの罰金が課せられる場合があります。皆様の安全と快適な環境のため、
นี่ครับเจ้าหน้าที่นะครับเอา
ルールを守ってくださいますようお願いいたします。
ไม้กั้นลงแล้วนะครับแล้วก็
また、列車が地上を通過している間やホームに停車中は列車内のトイレのご使用はご遠慮ください。
ฝั่งแม่ค้าพ่อค้าก็เริ่มที่จะ ลด เก็บร่มแล้วนะครับเริ่มที่จะเก็บร่มแล้วนะครับทุกคน
清潔維持へのご協力、誠にありがとうございます。 지켜주시기 바랍니다. 또한 열차가 시장을 통과하거나 승강장에 강사 있을 땐 열차 내 화장실 사용을 삼가주십시오. 시청자 유지를 위한 협조에 감사드립니다. ご注意ください。まもなく列車がホームに到着いたします。安全のため、列車に十分ご注意ください。赤い線の内側に下がってお立ちください。必ず赤い線の後ろにお立ちください。当駅は禁煙、禁酒エリアです。違反者には最大5000 バートの罰金が課せられる場合があります。
นี่แหละครับวินาทีที่รถไฟเข้าสู่ชานชาลานะครับ ข้างบนรถก็มีนักท่องเที่ยวนั่งมากับขบวนนี้เยอะเช่นกันนะครับทุกคน
皆様の安全と快適な環境のため、ルールを守ってくださいますようお願いいたします。また、列車が地上を通過
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ Khuninnขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากทุกคนกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับ Khuninn Family ด้วย สุดท้ายนี้ Khuninn ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ